ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อ้วน เครียด สุขภาพไม่ดี ไม่มีความมั่นใจ
เปลี่ยนชีวิตคุณให้เป็นคนใหม่ด้วย ไนซ์ ฟิล ไนซ์ ฟิล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยให้คุณหุ่นดี เฟิร์ม กระชับ ผิวเนียนใสจากภายในสู่ภายนอก เพราะ ไนซ์ ฟิล อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ อาทิ สารสกัดจากส้มแขก ฟรุกโตโอลิโกแซคคาราย แอลคาเนทีน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากทับทิม และสารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดทั้งหมดนี้มีสรรพคุณช่วยเร่งการสลายของไขมันสะสมในร่างกาย ให้เปลี่ยนเป็นพลังงาน พร้อมช่วยดักจับแป้ง น้ำตาลและไขมัน เพื่อลดการสะสมในร่างกาย อีกทั้งช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยปรับฮอร์โมน เสริมสร้างคอลลาเจนในผิว และต่อต้านอนุมูลอิสระ ไนซ์ ฟิล ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ทานได้ทั้งหญิงและชาย ปลอดภัย ไร้สารเคมี ไม่มีผลข้างเคียง ไนซ์ ฟิล เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ จนใครๆต้องเหลียวมอง